สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับวันนี้นะครับพี่ตีจัดมาให้อีกแล้วสำหรับเจ้า Yamaha YZF R6 คันนี้รถคันนี้ไม่ใช่รถคันไหนอื่นไกลครับเป็นรถเก่าร้านพี่ตีเองลูกค้าซื้อไปใช้ไม่ถึง 1,000 กิโลนะครับแต่ว่ามีความจำเป็นที่ต้องแบบว่าขายมาเราก็รับซื้อครับไม่ว่าคุณจะซื้อไปด้วยเหตุผลอะไรแต่ถ้าคุณอยากขายมาเรารับซื้อครับคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะตอนนี้ของแต่งจัดเต็มมาชมเลยดีกว่ามาบินมา รถคันนี้ใช้มา2มือนะแต่ก็เหมือนใช้มือเดียวอะนะครับเลขไมล์ 6,937 กิโลเมตรแท้กุญแจให้มาครบ3ดอกนี่สีดำ2สีแดง1นะครับแล้วดูแผงคอเดวินดูเห็นไหม หัวโช้คต่างๆนะครับไม่มีรอยขันเลยแผงคอเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกาดไม่ใช่กาดคันนี้เป็นกันสะบัดนะครับจากมาทริสนะครับมาพร้อมกับขายึดต่างๆตรงรุ่นเลยนะครับสวยงามมากนะฮะ นี่ประกับไฟฟ้าเดิมคันนี้มี traction control นะครับแล้วก็ตัวสื่อไม่มีเรือนรางเลยครับมือนี่ปลอกแฮนด์เดิมๆไม่มีสึกนะครับตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมนะครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกนะครับสวยใสแบบนี้เลยนะครับปั๊มเบรกบนเดิมจากนิชชินนะครับก้านเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ นะครับประกับคันเร่งครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางเช่นเดียวกันนะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้เช่นเดียวกันนะแบบนี้ นี่ครอบถังน้ำครอบถังน้ำมันเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบน็อตเดิมนะครับสติ๊กเกอร์กันฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้รวมถึงนี่ครับครอบถังแต่งจาก Clever Wolf ก็เป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะฮะเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูรวมถึงเบาะซ้อนด้วยนะครับเป็นหนังเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับมา ชิวหน้าเดิมนะครับรถคันนี้แล้วก็กระจกมองข้างเดิมนี่ขาดไม่ได้นะคู่เป็นหมื่นนะครับ ram air ชุด ram air เดิมนะครับนี่นะฮะชุด fairing ต่างๆแนบสนิทไม่มีชิดไม่มีเพเยอไม่มีแตกร้าวนะครับรวมถึงบังโคลนด้านหน้าด้วยนะครับ ยางหน้าหลังครับเต็มๆเลยเห็นไหมครับโอ้โหนะฮะ เป็นยางนะครับจาก Bridgestone Battlax นะดูนะครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าข้างขวาครับก็เป็นแค่รอยจริงๆครับคันนี้วิ่งมาเพียง 6,000 กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ อันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech ด้วยและดูคอท่อเลยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกครับชุด fairing อกล่างแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับ ชุด fairing เดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับกันล้มด้านข้างแต่งนะครับ นี่นะฮะ ดูนี่วิน นี่ชุดแผงหม้อน้ำนะครับสวยใสจริงๆนะนี่ มาชุดแทงเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก SC Project เป็นแบบ Slip On คันนี้เป็นท่อแท้เบิกศูนย์นะครับ เป็นท่อแท้เบิกศูนย์นะนี่ โอ้โหเป็นไงบ้างลั่นๆเลยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวานะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเหมือนใหม่นะครับเป็นแค่รอยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับล้อด้านหลังก็ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับจาก Bridgestone Battlax นั่นเองนะครับเหมือนใหม่นี่ท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้บั้นท้ายเดิมสวยนะครับดูเลยครับเพื่อนๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาฝั่งซ้ายต่อบิน คันนี้คงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับเห็นไหมฮะนี่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยไม่มีล้มไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ quick shifter ด้วยนะครับนี่คืออุปกรณ์มาตรฐานติดรถมาจากศูนย์เลย แคงเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนี่ เราชัดเจนไหมเห็นไหมให้ดูทุกมุมเลยจริงๆนะครับไล่มา fairing ไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายเวียนดูคอท่อสวยใสครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกข้างนะครับไม่มีแน่นอนคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายดูเลยครับก็เป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะเห็นไหม เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Yamaha R6 คันนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือ ซุปเปอร์สปอร์ตขนาด600 cc ที่มีความนิยมมากแล้วร้านเราต้องบอกว่ามีมาตลอดแล้วแต่ละคันเราคัดมาสภาพเนี้ยบๆแบบนี้ทุกคันคันนี้คือรถที่มีคุณต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งในร้านเราเหมือนกันแล้วของแต่งจัดเต็มอ่ะใครหาอยู่นะคันนี้เป็นตัวเลือกแล้วมีคันหนึ่งที่ร้านนะครับเข้ามาดูได้นะครับเรามีให้เลือกตอนนี้ครับ2คันนะแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ